สวัสดีค่ะเพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนมาอุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ เพื่อที่จะมาดูทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ชมดอกกระเจียวสวยๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปนะคะ ชมทุ่งดอกกระเจียวกันค่ะ ระหว่างเส้นทางเราก็ชมต้นไม้นะคะ อุทยานแห่งนี้นะคะ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ต้นไม้สองข้างทางเนาะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาชมเรื่อยๆนะคะเพราะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ ปีละครั้ง ทัวริงทัวริง ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งต้องมาชมสักครั้งนะคะ ไปอีก 9 กิโลค่ะ จาก ทางเข้าอุทยานเนาะ ทุ่งดอกกระเจียว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่ อีก 9 กิโล นี่ลานกางเต็นท์ปะเนี่ย โอ้ นี่ข้ามน้ำนี้ด้วยเหรอ ว้าว ผาชมดาว
ถ้าเข้าอ่ะปิด6 โมงครับ แต่ว่าเราออกอ่ะออกตอนไหนก็ได้
อ๋อ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยทุกคน ดูสิข้ามตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย โอ้ ค่ะทุกคนนี่นี่นี่เป็นแก่งเป็นน้ำไหลลงไปเนาะ โอ้โห ดูผีเสื้อไทรทองก็มีนะคะ ดูผีเสื้อไทรทอง โอ้โห บรรยากาศทางเข้ามาชมทุ่งดอกกระเจียวนี่ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ครั้งแรกนะคะที่นางบ้านสวนมานะคะ เที่ยวทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมินะคะ ทุกคน กะจะมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้ห้ามพลาดนะคะ ต้องมา เลยค่ะ โอ้ มาชม อุทยานแห่งชาติไทรทองอีกที่หนึ่งก็เป็นป่าหินงามอันนี้เรียกว่าไทรทองเนาะ คนละที่เนาะแต่เขาบอกว่าที่นี่จะเป็นทุ่งใหญ่เนาะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าทุ่งดอกกระเจียวตรงนี้นะคะ ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ จะใหญ่สวยงามแค่ไหนนะคะ เราไปดูกันนะคะ
ทุ่งแรกทุ่งเดียวเนี่ยเนาะ
โอ้
ทุ่งหนึ่งมันจะประมาณ2 กิโลค่ะทุ่งหนึ่งจะสวยที่สุดสวยกว่าเพื่อน
เดินไปอีก2 กิโล
ค่ะมันจะมีเขาจะบอกมีป้ายบอกทุกทุ่งค่ะ
โอ
ทุ่งมันจะให้ญ่กว่าเพื่อน
นี่คือลานกลางเต็นท์นะคะทุกคนนี่ลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมืองนะคะโอ้วันนี้
เนี่ย ได้
รถเยอะมาก
เช้ายิ่งเต็มลานนอกก็เต็มหมดเลยค่ะ
ป๊า ด คนมากางเต็นท์เยอะมากเลย
เดินไปอีก2 กิโลหรอ
แล้วเราจะเดินไปตรงไหนเดินไปผาหมกใช่ไหม
นี่ผาหมก ลูกผ่านผาหมกก่อน
เรียกออกตัวไหนบอกก่อนเรียกออกตัวไหน เจ้าโอเคจบข่าว
เก้าเก้า 2 กิโลครับ
ไม่เป็นไรก็เดินไป
เนี่ยฝนตกเพิ่งหยุดไปนะ
ใช่
จะตกอยู่ไหมเนี่ย
จับราวจับราว มันเนี่ยมันจะลื่นตรงหินกลมๆเนี่ย บรรยากาศค่ะเพื่อนๆเอ้ยเห็นมุม เห็นวิวด้านล่างด้วยนะคะ เราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันเด้อ
ต้องยอม
มาตรงนี้นะคะ อีก2 กิโลโอ้โห นี่เนาะ บรรยากาศ หมวกแค่ไม่ต้องใส่เลย นู่นเห็นแล้วนู่น นู่น 2 กิโล2 กิโล นี่ก็ทุ่งดอกกระเจียวแต่ไม่เยอะนะคะ ถึงแล้วจ้าทุกคนเนาะนางน้อยบ้านสวนก็เดินมาเกือบ2 กิโลกว่านะคะ แต่ว่าทีนี้เขาอะ ถ้าด้านหน้านะคะก็คือ สวยมากๆสวยที่สุดนะคะ ทุ่งหนึ่งแต่ไปไม่ทันเขาปิด5 โมงเย็น พอดีนางน้อยบ้านสวนมาถึงช้านะคะ ก็เลยไปไม่ทันนี่ค่ะ ที่เขาบอกว่า ทุ่งนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ลานกลางเต็นท์เนาะที่เดียวกันเนี่ย นางน้อยบ้านสวนไปไม่ทันแต่เขาบอกว่าทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งเนี่ยสวยมากนะคะ จะมีเต็มเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่านี่เรามาทุ่งบัวสวรรค์สอง ก็จะดอกจะไม่เต็มเท่าทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนะ นี่ค่ะ ทุ่งบัวสวรรค์สองนะคะ ทุกคนทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งไปไม่ทันแล้วค่ะ เขาปิดแล้ว นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้มาตรงนี้นะคะ ได้เที่ยวแค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะ เพราะว่า ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งเราไปไม่ทันนะคะ นี่ก็บรรยากาศเก็บภาพเอา เก็บภาพได้นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะเดินอ้อมเลาะๆบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆเที่ยวบริเวณนี้ โอ้แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่ถ้าเราไปแบบว่าที่เยอะๆนะคะ ทุกคน ก็คงจะแบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ ฝนมา เปียก ตรงนี้สวยพี่ นี่ตรงเนี้ยสวยสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาทุ่งสวรรค์สองก็ จะสวยได้แค่นี้นะคะ แต่ทุ่งหนึ่งเขาว่าทุ่งลานสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เรามาถึงประมาณน่าจะ5 โมงแล้วค่ะ5 โมงทุ่งสวรรค์หนึ่งเขาไม่ให้เข้านะคะ เข้าผิดอีกทางต้องไปลานกลางเต็นท์หนึ่งเนาะ แต่ตรงนี้ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง ได้ชมนิดๆหน่อยก็ดีแล้วค่ะ เดินมาไกลนะคะ ทุกคน แต่ว่าที่แน่ฝนกำลังมาค่ะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ กลับแล้วค่ะทุกคนเพราะฝนมาแล้วนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวจบคลิปที่ทุ่งดอกกระเจียวแห่งนี้นะคะทุกคนโอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวปีหน้ามาเที่ยวใหม่ค่ะปีนี้มาเที่ยวค่ำไปหน่อยนะคะ พอมาเที่ยวค่ำก็เลย ฝนก็มาด้านหน้ามืดมาแล้วค่ะ